กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำการจัดในส่วนตัว loadout ของปืนรองนั่นคือปืนพก j358 ว่าเจ้าปืนพกตัวนี้ผมในเวอร์ชั่นล่าสุดนี้ระบบของตัว gunsmith เนี่ยเราควรจะปรับแต่งในรูปแบบไหนดี ซึ่งในตอนนี้เนี่ยในส่วนของ j358 เนี่ยสายการเล่นครับผม ตอนนี้เขาจะแบ่งเป็นสองสายหลักๆ ก็มาดูก่อนว่าจะมีสายอะไรกันบ้างนะ โดยมาเล่นกับสายแรกเลยผมกับสายปืนพก sniper ที่ในสายนี้ผมส่วนใหญ่ในการเล่นเนี่ยเขาจะเน้นยิงหัว ตัวบิวเนี่ยจะเน้นเล่นความแม่นยำเป็นหลักครับผม ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้ค่อนข้างง่ายในการยิงระยะไกลนะ ก็จะมีการปรับแต่งตามนี้เลยนะ ลำกล้องปืนจะใส่เป็น j358 รองครับผมเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มระยะ damage เพิ่มการควบคุมแรงดีดแนวตั้ง ในส่วนของกล้องเล็งอันนี้ก็ปรับได้ตามความชอบเลยครับผม บางคนก็อาจจะใส่ตัว red dot ก็ได้ หรือบางคนก็ใส่ตัว holo หรือบางคนก็ใส่ tactical ไปเลยก็ได้ผม อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยต้องการเน้นยิงในระดับไหน ถ้าเกิดว่าเน้น snipe จ๋าๆหน่อย ก็ใส่เป็นตัว tactical หรือว่า holo ครับผมที่เน้นคูณสองหรือว่าคูณสี่ ในส่วนของตัวไกปืนผมใส่เป็นตัว Heavy Duty ครับผมเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง จะทำให้เวลายิงต่อเนื่องกระสุนเนี่ยสามารถแทบจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเดียวเลยนะ และสำหรับ magazine นะผมสำคัญมากสำหรับสายนี้ก็คือตัวเพิ่มระยะ damage แล้วก็เพิ่ม damage นะผมเจ้าตัวนี้เนี่ยเมื่อเราทำการสวมใส่เนี่ย damage ของเราเนี่ยจะเด้งมาเป็นที่ หนึ่งร้อยสอง ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเนี่ยเราถึงสามารถฆ่าศัตรูได้ภายใน one shot โดยการยิงหัวนะก็ต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายผมกับตัวกริบหลัง อันนี้เนี่ยใส่เป็นตัวกริบยาวนะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มความนิ่งเมื่อตุกกระตุกแล้วก็เพิ่มความเสถียรในแรงดีดแนวนอนทำให้เราเนี่ยคุมปืนในการยิงระยะไกลได้ง่ายขึ้น โดยในสุดจุดเด่นของบิวที่หนึ่งครับผมแน่นอนว่าพอเราเนี่ยปรับมาเป็นสาย sniper สิ่งสำคัญก็คือเราต้องการความแม่นยำครับผม ซึ่งบิวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากทำให้เราเนี่ยยิงอย่างแม่นยำในการยิงระยะกลางถึงกึ่งๆระยะไกลหน่อย และที่สำคัญ damage ของตัวปืนผมเมื่อใส่บิวนี้เนี่ยเราจะสามารถยิงหัวตายได้ภายใน one shot สังเกตว่า damage ของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เมื่อเรายิงหัวเท่ากับว่าในระยะใกล้ระยะกลางกึ่งระยะไกล ถ้าเราสามารถยิงโดนหัวศัตรูได้เนี่ยศัตรูก็จะตายภายใน one shot เท่านั้นผมก็เรียกได้ว่าเป็นบิวที่ค่อนข้างทรงพลังมาก แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขก็คือมันแอบค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงครับผม แต่นั่นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเรายิงไม่โดนหัวเนี่ยสังเกตว่าศัตรูเนี่ยก็จะไม่ตาย เพราะฉะนั้นบิวนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนเล่นที่เป็น pro player นิดนึง ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็ยังไม่ค่อยแนะนำสำหรับบิวนี้ไปใช้ตัวบิวที่สองที่พี่ดิงแนะนำดีกว่านะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างเล่นง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดพูดถึงความนิ่ง ใครที่อยากจะเล่นแบบสายยิงไกลๆเนี่ยบอกเลยว่าบิวนี้เนี่ยนิ่งมาก สังเกตว่าระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ยเวลาเรายิงรัวๆเนี่ยตัวปืนเนี่ยของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำจัดๆเลยนะ ก็จะเหมาะสำหรับกรณีที่เน้นยิงตัวก็ได้ในกรณีที่ยิงระยะไกลต่อศัตรูเรื่อยๆ โดยสำหรับแนวทางการใช้งานของเจ้าตัวบิวแรกนี้เนี่ยก็แน่นอนว่ามันเป็นบิวที่เอาไว้ยิงระยะกลางถึงระยะไกลได้ดีผมเพราะว่าตัวปืนมันนิ่งมากเลยนะ ระยะ สามสิบ เมตร สี่สิบ เมตรเนี่ยก็ถือว่ายังค่อนข้างนิ่งอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคุมปืนดีๆ การกดยิงเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนหัวด้วยเนี่ยก็แปะดอกเดียวตายได้เลยผมเรียกได้ว่าเป็นปืนพกที่เหมือนกับกึ่งๆปืนสาย sniper ได้เลยนั่นเองครับผม แต่ถ้าว่าในการใช้งานนะผมเอาจริงๆเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าจะยิงระยะไกลเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็เลือกที่จะไปเล่นอีกสายหนึ่งมากกว่าผมสายที่สองก็คือมันค่อนข้างเล่นง่ายกว่า แล้วก็ถ้าจะยิงไกลจริงๆเนี่ยก็อาจจะเล่นพวก sniper หรือว่าปืน เอ อาร์ ไปเลยน่าจะค่อนข้างมีพลังในการทำลายล้างที่หวังผลได้มากกว่านะเพราะฉะนั้นสายนี้ก็เป็นสายที่เอาไว้เล่นสนุกๆแล้วกันนะ และต่อมาผมกับสายที่สองอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสายที่ค่อนข้างเล่นง่ายที่สุดนะผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่แล้วก็เล่นแบบ balance ปกติทั่วไปผมก็คือสายเน้นยิงอย่างรวดเร็วแล้วก็มีลูกกระสุนที่เยอะ โดยในส่วนของตัวบิวสายที่สองของผมจะมีการเปลี่ยนแปลงสองอย่างจากสายแรกก็คือจะเปลี่ยนในส่วนของตัวไกปืนให้เป็นตัว light ตัวนี้ผมที่จะเพิ่มความไวในการลั่นกระสุนจะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงปืนแบบต่อเนื่องได้มากขึ้น และปรับในส่วนตัว magazine นะผมจากตัวเพิ่ม damage กลายเป็นตัวเพิ่มลูกกระสุนแปดนัดเข้ามาแทนนะผมทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้ต่อเนื่องมากกว่าเดิม โดยในส่วนของจุดเด่นของสายนี้ผมแน่นอนว่าลูกกระสุนของเราเนี่ยจะอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาเป็นแปดลูกและความไวในการลั่นกระสุนเนี่ยสังเกตว่ามันจะลั่นเร็วมากครับผมแต่สิ่งที่ชดเชยมาก็คือในเรื่องของความแม่นยำของตัวปืนนะผมต้องเรียกได้ว่ายิงระยะกลางกับระยะไกลเนี่ยก็จะค่อนข้างยากหน่อย build นี้ก็จะเหมาะสำหรับกรณีที่ยิงระยะใกล้ถึงระยะกึ่งกึ่งกลางเท่านั้นผมแต่ก็อีกอย่างหนึ่งพอเราถอดกระสุน damage ออกไปทำให้เราเนี่ยยิงหัวไม่ตายภายใน one shot แล้วแต่ทดเชยมาด้วยความเร็วในการลั่นกระสุนแทนที่เราสามารถ burst ศัตรูตายได้ไวกว่านะก็เรียกว่าเป็นข้อดีกับข้อเสียที่มาพร้อมกันนะ และเพื่อเห็นภาพมากขึ้นผมสำหรับความเร็วในการยิงเมื่อบิวเป็นสายที่สองกับเทียบกับปืนปกติเนี่ยด้านซ้ายก็จะเป็นแบบปรับมาเพิ่มความเร็วเลยผมสังเกตว่าความเร็วในการลั่นเนี่ยมันจะเร็วกว่าแต่พอเร็วกว่าปุ๊บความแม่นยำของมันเนี่ยก็จะลดลงอย่างมากเหมือนกันนะผมก็จะเป็นสายที่เหมาะสำหรับการยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางเป็นหลักนะก็เน้นการ burst ศัตรูให้ตายเร็วที่สุด จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่าความห่างของการยิงจบกระสุนเนี่ยในกรณีที่เท่ากันเนี่ยก็ต่างกันเกือบๆ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในส่วนของจุดเด่นของสายนี้ผมแน่นอนว่าพอเราเนี่ยยิง burst ได้เร็วขึ้นเท่ากับว่าเราจะปิดศัตรูได้เร็วขึ้นตามไปด้วยผมบวกกับตัวปืนพกเนี่ยมันเป็นปืนที่วิ่งเร็วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเล่นเป็นแบบวิ่งบูวิ่งบุกได้เลยผมก็ถือว่าเป็นสายหนึ่งที่เล่นสนุกนะเพราะว่าเราสามารถวิ่งได้แบบเรื่อยๆผมเจอศัตรูก็ยิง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 มากันเยอะๆถ้าเกิดว่าเล็งแม่นๆเนี่ยก็สามารถเก็บได้พร้อมกันภายใน สองสาม คนเลยผมก็เรียกได้ว่าเป็นสายที่ออกแบบมาสำหรับคนเล่นใหม่แล้วก็เพิ่งจะเริ่มฝึกจับปืนพกด้วยนะและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคุมปืนดีๆผมก็แน่นอนว่าในการยิงระยะกลางถึงกึ่งระยะไกลเนี่ยเราก็สามารถยิงได้เหมือนเดิมเพราะว่าตัวปืนพกเนี่ยยังไง confirm เนี่ยโดน damage เนี่ยสองนัดยังไงก็ตายอยู่ดีผมเพราะฉะนั้นก็เพียงแค่มันอาจจะค่อนข้างยิงยากกว่าสายแรกนิดนึงครับผมในการยิงระยะไกลแต่มันก็ค่อนข้างชัวร์ในเรื่องของการปิดเกมได้เหมือนกันนะ แต่สำหรับสุดท้ายนี้ผมแนวทางการเลือกใช้งานของปืนพกเนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆแต่ละคนเลยว่าเราเนี่ยอยากจะเลือกเล่นเป็นแนวไหนสายไหนมากกว่านะก็เลือกปรับให้ตรงกับสไตล์การเล่นของตัวเองเนี่ยจะดีที่สุดนะ ไปได้เวลาแล้วเอาไปปืนพกเนี่ยไปโรดแล่นเล่นกันดีกว่าผมข้อดีของปืนลองเนี่ยแน่นอนว่ามันวิ่งเร็วผมเจอปืนหนักๆคือแบบเราวิ่งแซงหน้าได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนนี้นะ แต่ปัญหาก็คือจะเจอใครหรือเปล่าซึ่งไม่เจอใครเลยครับไปไหนกันหมดเฮ้ยหายหายหมดเลยเดี๋ยว วิ่งมาถึงบ้านเลยเพื่อนหายไปไหนหมด <laughs> ฮัลโหลนี่ดีครับหลังแตกไปดีครับ อุ้ยมีคนไหมไม่มีคนแปลว่ายาชุดเกิดอะไรวะเนี่ยวิ่งมาถึงหน้าบ้านปุ๊บหายโอ้โหเพื่อน ตุ๊บแตกไปเลยครับสองคิวโอ้โหเพื่อนย่างอีกแล้ว เฮ้ยจะโหเกือบเอาลูกกระสุนหมด ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่มันจะต้องยิงไกลดิยิงไกล อือหือเกือบแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ยิงชิงกำแพงใช่ไหม <laughs> โอ้โหแล้วดูสภาพเพื่อนแย่งร้านหมดเลยอะ ไม่ไรวิ่งบวกใหม่ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเจอไหมเจอใครไหมไม่เจอใครเลยครับเจ๊เอ๋ไม่เจอใครครับเจอแล้วปุ๊บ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 เอ้ยโอ้โหหลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ยิงอะไรวะ <laughs> สงสัยตัวเองโอ้ จ้ะ <laughs> เต็มเต็มหน้าเลยครับเมื่อกี้ วิ่งต่อวิ่งต่ออืมมันเอาจริงๆบอกแล้วปืนพกเล่นล้วนๆก็โอเคอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นจริงๆแบบเพียวๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ผมเพราะว่าเอาไงเนี่ยการใช้งานเนี่ยปืนลองมันก็คือปืนลองอยู่ดีผมพอไปเล่นกับปืนหลักอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็สู้ไม่ค่อยได้นะ เฮ้ยโอ้โหลดลดลดเรียบร้อยเกือบ <laughs> หลังมีอีกวะเนี่ย ใจสิ่งที่น่ารำคาญปืนพกนิดนึงก็คือเวลา reload นะผมมันจะค่อนข้างบังจอมากเลยนะยิ่งปรับเป็นตัวลำกล้องปืนเป็นแบบรอง เมื่อไหร่เนี่ยคือแบบโอ้โหลำกล้องมันจะยาวมากแล้วมันจะบังจอเยอะพอสมควรแตกไปดีครับ เจ๊เอ๋มีคนไหมไม่มีคนสแกนหนึ่งทีปึ๊บข้างหน้าน่าจะมีคนหนึ่ง ส่งรถฮอนคูไปตามไปเลยเพื่อน แตกแตกโอ้โหหลบเกือบแล้วไม่เป็นไรอีกคันหนึ่งโดนรถอยู่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ยยิงสวนยิงสวนยิงสวนก็ตายไปสิครับ <laughs> เอาเคาน์เตอร์ ยู เอ วี ก่อนอ้าวหันหลังมาก็เสร็จดีครับนี่แล้วก็ลูกหมด <laughs> เดี๋ยว ยิงจนลูกหมดอะ ไปไปไล่ยิงกันต่อดีกว่ามาไหนไหนเจอใครเอ้ยหลังหลังหลังโอเคแตกหลังไปหนึ่ง เมื่อกี้นี้แบบไม่ไม่ให้สู้ไม่ให้เสี่ยงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งผ่านเร็วมาก <laughs> แล้วทำไมเพื่อนมายิงเนี่ยผ่านหน้าตรงนี้เนี่ย <laughs> ถามจริงนี่ต้องเก็บให้งานต้องเก็บงานให้ไงต้องเก็บงานให้ไงเรียบร้อยครับสามศพ <laughs> อยู่ดีๆก็แบบมาให้ยิงเฉย มาดิครับต่อนี่ไหมครับต่อออกไหมออกไหมไม่ออกโอ้โหรู้ดีว่า วิ่งหลังแตกหลังแตกหลังแตกวิ่งวิ่งหลบวิ่งหลบ จะจะเอะจะยิงซะหน่อยไม่ทันแล้ว โอ้โหโคตรแม่นโอ้โหฟาโลนี่เองนึกว่าปืนไหนถ้าเป็นฟาโลนี่บอกเลยว่ายอมเขาไปเถอะ <laughs> ชุดเดียวตาย แตกไปหนึ่งครับ แตกไปสองไหมแตกสองครับแต่ว่าลูกหมด reload รู้สึกกระสุนแปดนัดนี่ยังไม่พอใช้งานเลยเนี่ย <laughs> เจอแบบความเร็วในการลั่นขนาดเนี้ย ยิ่งลั่นเร็วกระสุนเยอะมันจ่ายเร็วตามไปด้วย โอ้โหหลบเกือบแล้ว เต็มหน้าไปดิครับ หัวแตกไปดิ แตกหนึ่ง ยิงไกลก็ยิงได้นะ ยิงไกลก็ยิงได้นะ วิ่งปุ๊บอ่าส่งรถไปก่อนหนึ่งคัน ส่งเคาน์เตอร์ ยู เอ วี มีอะไรกดให้หมด เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้กด แตกหนึ่งไหม แตกสอง แตกสาม สามไหม โอเค triple kill ขอบคุณที่ยืนมาเป็นเรียงหน้ากระดานครับผม คนที่สี่เรียบร้อย <laughs> ลูกจะหมดแล้ว ลูกจะหมดแล้ว ขอ reload หน่อย ขวามีสองคน สามคน ประสบการณ์ซ้ำรอยปะเนี่ย สามคนรวมปะเนี่ย ลูกหมด ลูกหมด จุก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 เอาวิ่งผ่าน อันนี้ bot แน่นอนนะผมวิ่งผ่านหน้าเราไปอย่างนี้ ยิงไกลไกลยิงไกลหน่อย ยิงไม่ทัน เจ เรียบร้อย เสร็จหนึ่ง มีคนไหม มีอีกหนึ่งคน เกิดไปสอง มีคนด้านหลังกำแพงอีกหนึ่งคน ทันไหมทันไหมโอ้โห ไม่ทันอีกแล้ว <laughs> โอ้โดน เอ สิบ ยิงกวาดหน้าเรียบร้อยเลย อัดอัดตัวอัดตัว double kill double kill ไปก็เรียบร้อยผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวในส่วนของตัว loadout ของตัวปืนพก J สามห้าแปด นะ ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ในกรณีใช้งานของปืนฉุกเฉินที่ลูกหลักหมดเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยมาใช้งานแทนได้นั่นเองหรือเปลี่ยนตอนวิ่งตามปกติก็ได้เหมือนกันนะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ